สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ Komatsu PC 150 รุ่น 5 นะครับ PC 150 รุ่น 5 นะครับ คันนี้จะขายนะครับ ท่านไหนที่หารุ่น 5 อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 150 นะครับ สภาพถือได้ว่าสวยทีเดียวนะครับ ช่วงล่างนี่ ใบแท็กยังหนาอยู่นะครับ แท็ก ช่วงล่างเต็มนะครับ
ตาดอยู่บ่
ตาเลย เสียเลยสตาร์ทให้เบิ่งนะครับ
แอร์เย็นนี่
แอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะ ฟิตเครื่องไหมวะ ฟิตเครื่องไหมเทอร์โบไหม
เครื่องกับปั๊ม
ปั๊มเทอร์โบดิ
ตู้ก็เปลี่ยนใหม่
เทอร์โบใหม่อีกโอ้
ยังจะโอย
แล้วแต่อ่อย แน่นอน เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับเดี๋ยวจะ ดูใกล้ๆนะครับ เทอร์โบใหม่นะครับเครื่องฟิตใหม่ โอ้ บูมอาร์มไม่แตกนะครับ ไม่แตก แต่ว่ามีดามอยู่นะครับตรงโคนบูมนะครับดามสวยอยู่นะครับ มีแอร์นะครับแอร์ครบนะครับโซ่น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ คอยยังเหลืองๆนะครับแล้วก็โรลเลอร์นี่เปลี่ยนใหม่2ตัวหรือเปล่านะหรือ3นะครับ โซ่เหลืองๆอยู่นะครับ ยอดเลย เดี๋ยวเสียวเลยจะ test ระบบให้ดูนะครับ เดี๋ยวเลยก้าวลุ่งนะครับ เป็น control Komatsu นะครับ สวิงหน้าหลังนะฮะ เสียเล่ต้องการจะขายนะครับสำหรับ Komatsu PC 150 รุ่น 5 นะครับ ตัวนี้เอกสารน่าจะเป็นอินวอยนะครับ อินวอย ราคาเปิดอยู่ที่นะครับ 650,000 บาทนะครับ ก็เข้ามาต่อรองเอานะครับกับเสียโอเล่นะครับ เสียโอเล่ก้าวลุ่งนะครับ ทีมงานก้าวลุ่งนี่คุยง่ายนะครับคุยง่าย รู้สึกว่าจะขายรถไปนี่น่าจะ10 ล้อน่าจะขายไปแล้วนะครับแล้วก็เจ้า100โคบิโก้ SK 115นะครับคันนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเลย ย่างก็ตรงนี้ย่างมา ย่าง ตอนนั้นมันแคบนะครับ ไม่มีพื้นที่ในการถ่ายนะครับ ฟิตเครื่องใหม่นะครับเครื่องใหม่เทอร์โบใหม่แล้วก็ปั๊มใหม่นะครับ 650,000 บาทนะครับ ไฟฟ้าครบนะครับสำหรับ Komatsu PC 150 รุ่น 5 คันนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ท่านไหนที่ว่าหารถราคาประมาณนี้นะครับหรือว่าหารถรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้เลยนะครับผมแนะนำนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สายไฟเด้อลูกเพ่ เอวยังแน่นนะครับ เอวแน่นนะครับ เอวไม่หลวมนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับถ้าเอวขยับนี่มันจะดึกดักดึกดักนะครับ เสียวเล่นะครับก็อยากจะปล่อยนะครับเจ้า Komatsu PC 150 รุ่น 5 นะครับคันนี้จัดถือได้ว่าเต็มระบบแล้วนะครับ ฟิตเครื่องใหม่เทอร์โบใหม่แล้วก็ปั๊มใหม่นะครับ แกน่าจะเล่นโหมดนะครับ ไฟฟ้ายังครบนะครับ ไฟฟ้าครบๆเลย เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะถ่าย ภายในห้องเก๋งให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับภายในครบๆนะครับ เซลเล่นี่รักษารถดีมากนะครับ ดูเผินๆนะครับดูเผินๆนี่ ตัวน่าจะเทียบเท่ากันกับตัว200นะครับ เพราะว่าตัว150นี่ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับ PC 200นะครับ คือตอนนั้นนะครับตอนนั้นที่ว่าลูกค้าเข้ามาดูนะครับมีตอนนั้นก็เครื่องหลวมนะครับเครื่องหลวมเสี่ยวเล่แกยังไม่ได้ทำนะครับก็เลย ไม่จบนะครับตอนนั้นไม่จบแต่ว่าตอนนี้นะครับแก้ไขใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ใหม่หมดเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ 660,000 บาทนะครับเปิดอยู่ที่ 660,000 บาทนะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับ Komatsu PC 150รุ่น5นะครับ ไฟฟ้าเต็มรถคันนี้นี่ ปิดฝากระโปรงทำงานนะครับ ถือได้ว่าระบบเรื่องความร้อนนี่ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่า โหมดทุกอย่างนะครับ เสี่ยวเล่ กำลัง เทสให้ดูอยู่นะครับ น่าจะใช้ทั้งหมดเกือบทุกโหมดนะครับ สวยจัด หาอยู่รีบโทรเลยนะครับ 0957326364 นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้มาดูนะครับ บูมบามก็มีปะนะครับมีปะก็ถือได้ว่า ปะเนี้ยบอยู่นะครับ ปะเนี้ยบปะแข็งแรงทนทานนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าสนใจรถคันนี้ก็ 0957326364 นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนะครับ เอกสาร Invoice นะครับแล้วก็เปิดอยู่ที่ราคา 660,000 บาทนะครับเสียวเลยคุยง่ายนะครับ คุยง่ายมากนะครับขายได้ขายนะครับสำหรับเสียวเลยนะครับ ไม่เรื่องมากนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับเอ้ยลืมให้ดูหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ดูหัวเก๋งแล้วก็ปิดคลิปเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโหมดธรรมดานะครับโหมดต่ำสุดนะครับโหมด หรือว่าโลนั่นเองนะฮะ โอ้แอร์เย็นมากนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้โหมด L นะครับ L L S H น่าจะตัวนี้ต่ำสุด
บ่ได้ขับเขาอีกเทื่อ
ตัวนี้น่าจะเป็นโหมดต่ำสุด
ตัวไหนเว้ย
ไม่
บ่ได้ไปเทื่อ
เป็น control น้ำมันเนาะ control น้ำมันนะครับ เสียเล่ก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับส่วนมากจะให้ลูกน้องขับนะครับรถ5,788 ชั่วโมงนะครับ แอร์เย็นทีเดียวนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับฝากด้วยนะครับ ขายนะครับขาย